เวลาเราตายเราได้อะไรไปด้วยกระดูกของตัวเองก็ยังเอาไปด้วยไม่ได้ ไม่ต้องคิดถึงยศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศสรรเสริญ เยินยอทั้งหลายทั้งปวงทิ้งไว้หมดในโลก เมื่ออยู่ในโลกเหมือนกับตัวหนังตัวละคร ออกมาเต้นแรงเต้นกาข้าเป็น เสนาข้าเป็นอำมาตย์ข้าเป็น นักปราชญ์บัณฑิตข้าเป็นชาวไร่ชาวนา พอที่สุดพอจบการเล่นแล้วก็เก็บเข้าฉากเงียบไปต่างคนต่างไปนี่ก็เหมือนกันนะ พวกเราเนี่ยหลวงพ่ออินแสดงเป็นหัวหน้าพระ พวกพระเป็นบริวารนั่งอยู่ด้วยนั่งฟังศรัทธาญาติโยมก็นั่งอยู่นี่ไปบิณฑบาตกับชาวบ้าน โดนแล้วแต่เป็นตัวละครทั้งนั้น ผลที่สุดพอจบแล้วก็เนี่ยนะหลวงพ่ออินก็จะต้องถอดผ้าจีวรออกหมดเดินไปกับพวกเราท่านทั้งหลายเสมอภาคกันคือความตาย พอถึงคราวตายมาแล้ว ตายด้วยการเผาไฟทิ้งทั้งหมดพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่นี่ ต้องเข้าไปสู่เมรุด้วยกันทุกคนไม่มีใครที่จะไม่ไปจุดนั้นพอตายไปแล้วก็เผาเข้าในเมรุกระดูกก็ทิ้งไว้ในเมรุอีก ไม่มีใครที่จะเอาไปได้ พวกลูกหลานญาติพี่น้อง ศรัทธาญาติโยมคนนั้นเอาไป ลงน้ำมหาสมุทรทะเลเอาไปลงน้ำโขง เรียกว่า ลอยอังคาร ที่แท้ก็เอากระดูกไปทิ้งนั่นแหละ เพราะนั้นก็มีเพียงแค่นั้นชีวิตหนึ่งเพราะนั้นพวกเราจะ ลืมตนลืมตัว อวดอ้างวางเขา จนไม่รู้จักความดีความชั่วลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ประกอบคุณงามความดีเลย หลวงพ่อว่าพวกเราหลงจนเกินไปเพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังทีนี้ไม่ให้ย่อหย่อนและอ่อนข้อ ต่อการทำมาหาเลี้ยงชีพ เรามีหน้าที่อะไรอยู่ในสถานะไหน เราต้องทำดีที่สุดในสถานะนั้นๆแต่ถึงจะทำดีขนาดไหนในใจแล้วต้องคิดไว้อยู่เสมอ ถึงท่านจะทำดีขนาดไหนก็เถอะนะ อีกสักวันหนึ่ง เราจะต้องทิ้งจะต้องวางทั้งหมดไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวง แต่ข้าพเจ้าจะสั่งสมแต่คุณงามความดีจะสั่งสมแต่บุญกุศลเท่านั้น ในจิตในใจนะ เพราะนั้นท่านอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะ